โอ้โอ้ ดิฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยเออ โอ้ นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย นี่มัน backrooms นี่หว่า มันอยู่นี่ได้ไงเนี่ยเฮ้ย ใครได้ช่วยกูออกไปที What อะไรครับทุกคนผมอยู่มานี่ได้ไง นี่มัน backrooms นี่หว่า จะมีตัวแล้ววะ นี่มันเพิ่งต้นปีเองนะเว้ย ทำไมทำไมมันมืดจังไม่ไปมืดดีกว่า อย่าหายใจแรงสิเพื่อน เราอะไรจะหาทางให้นายเองเราต้องไปไหนเนี่ย แล้วเราเกิดอะไรขึ้น โอ้ my god มันทางตันหมดเลย เพื่อนเพื่อนอย่าหายใจแรง อย่าหายใจแรงอย่าหายใจแรง No escape ไม่มีทางหนี มีต้องมี ไม่มีมันก็ต้องมีอ่ะ โอเค ค่อยๆเพื่อนค่อยๆใจเย็นไว้ เราจะหาทางออกให้นายเอง ว่าจะยังไงก็ตามเถอะนะ เหมือนได้ยินเสียงอะไรใกล้ขึ้นเลย มันมืดอ่ะไม่อยากไปเว้ย เพื่อนถ้านายมีไฟฉายนะก็ เรามีไฟฉายเราก็ต้องไปสินะ โอเค คงไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้วแหละ What the f- อ๋อ เอออะไรอ่ะ หก มีหก อะไรวะ เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่านไม่ออกอ่ะ โอเคอย่าอยู่นานเลยเพื่อนดิ เพื่อนวิ่งได้ตลอดเนี่ยวิ่งได้ตลอดก็ดีนะวุ้ยตกใจ อะไรเนี่ย ฮะ อ่านไม่ออกอ่ะ What ไอตัวสูงแน่เลยทุกคน ตายเหอะ นี่มันเพิ่งเจ็ดโมงเช้าเองทำไมเราต้อง โดนแล้วเนี่ยเฮ้ยมีอะไรด้วย ไปเร็ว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  ต้องมีทางสิตายเลยนี่ไง อะไร เสียงอะไร ไม่รู้ว่าไปแล้วเข้าไปแล้วไปเร็ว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  เออเสียงมันใกล้หลังมากเสียงมันใกล้หลังมากเสียงใกล้หลังเสียงใกล้มากเสียงใกล้มาก ด้วย เดินสิวิ่งหนีวิ่ง วิ่งไป ทางตัน มาจุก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 เพื่อน ใจเย็นเพื่อน อือ ฮะ ฮะ มีได้แค่นี้เหรอ โอ้ยวิ่งไล่หลังมาวิ่งไล่หลังมาตัวอะไรวะน่ะ โอ้ my god เฮ้ยมีสองตัวยึดมาเฮ้ย มาจากไหนกัน โอ้ยจะหนีมันพ้นได้ไหมเนี่ยโอ้โหไล่หลังมาเลยครับ จังหวะนี้การวิ่งไล่ระหว่าง ไอเอ็นพีกับ ตู เออฮะโอ้โหโอ้โห ทางไหนไม่รู้ละ ตอนนี้ก็หันช้าเหลือเกิน โอ้ทุกคนมองนะ โอ้ my god โอ้ยปล่อยกูไปเฮ้ยหมายทางไหนทางตัน ไอ้เอ้ย เอ้ยเอ้าขีบตูขีบตูขีบโดดได้โอ้โดดโคตรสูงเลย โอเคเหมือนจะพ้นเหมือนจะพ้นละ เจนเจนเพื่อนเจน เจนเพื่อนเจน ใจใจร่มเพื่อนใจร่มไว้ หายใจหายใจ โอ้โหมันใกล้ไม่เหลือเกินนี่ เฮ้ย บ้าปะเนี่ย ให้ตายเหอะโรบินเอ้ย จะหนีทางไหนดีวะแล้วนี่คือทางอะไร หยิบได้ไหมไม่ได้ แล้วนี่คือเลขอะไรเลขสาม มามามาขอสู้ มันมีสองตัว ไอ้ เชิดอ่า จุกจุกบอกเลยจุก จุกไอ้ยอืม กลับก่อนก็ได้วะ อือหือโดดโคตรสูงเลย เฮ้ยจ้ะ มันหายไปแล้วทุกคน มันหายไปแล้ว ไปดูทางนี้ก่อน ทางนี้แม่งมาตลอดเลยอะ โอ้ my god เอ้ยไอ้ทางมันตันไหม โอ้ my god กดซูมได้ด้วย แต่มันเก็บไม่ได้ใช่ไหม ขอบคุณแล้วกันนะ โอเคเลย โอ้ยไปไกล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  มันต้องไปทางเนี้ยเพราะมันไม่มีทางแล้วทุกคน โอ้ โอ้โอ้ตายตายตาย The end is here โอเค หาทางต้องหาทาง ต้องไปทางไหน ทางนี้แล้วกันมั่ว What the อะไรวะเนี่ย มันยังตามมาอยู่มันยังตามอยู่ ต้องวิ่งก่อนต้องวิ่งก่อน What the อะไรเนี่ย บ้าเอ้ยมีทางเลือกมีทางเลือก สองตัวเลยสองตัวมันสองตัว นี่ไงรหัสเอามึงจะมาใส่อะไรตอนนี้ล่ะเอา ตัวดี อ่า กดกดไม่ได้ เอา กดไม่ได้ แปดสองหกหรือเก้าวะเนี่ย หกแล้วกันอัน แปดสองหก อันเดิมมันเนี่ย เออเฮือโดนหยิบมาไหน แปดสองหกแปดสองหก เดิมไม่ใช่เว้ย ข้างหลังอยู่ข้างหลัง โอ้ยตรงไหนวะ ไป โอ้ย แปดสองหกหรือแปดสองเก้าไม่รู้อ่ะท่านผู้ชม แต่ที่รู้คือโคตรรำคาญนะตอนนี้ ข้อนี้ข้อนี้ข้อนี้ ไปหาประตู เฮ้ยนี่ไงเออ นี่ไงดาว เอเดนซีว้าวจบกว่า ว้าว ชนะ ใช่ไหม ใช่ไหม อย่าบอกนะ เฮ้ยเอามาที่ใหม่ อยู่ที่ไหนเนี่ย หากุญแจ โอ้โหมึงลงจอดรถใช่ไหมเนี่ย โอ้ต่ำสุดเลยอะมาดิอะ ต่ำสุดนะอยู่จะว่างไงละอะ หากุญแจ มาเรื่องอย่างนี้แหละมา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  หากุญแจหากุญแจ มันยังตามลงมาถึงห้องโรงจอดรถเหรอวะ เปิดไม่ได้จริงดิพวกเนี้ย ไปก่อนไปก่อน เฮ้ยมันหมดแล้วอ่ะอันนี้ทางขึ้น เอานี่ไง Key collect door is open now door is open now door is open now door ไหนอ่ะ นี่ไง อ้าวแต่ อย่าบอกโดนขีบอีกนะจะไปที่ไหนตอนเนี้ย อ่ะไปที่ไหนอีกอ่ะ จะพาไปที่ไหนหรือหมดแล้วยังไม่หมด ว่า โห ท่อละเหมือนจะเป็นโรงงานสักอย่าง ไฟนี้ก็สว่างสว่างวิ่งเลยแล้วกัน เหมือนทางมันจะแคบกว่าเดิมว่ะ โอ้โหนั่งไงข้างหน้าเลย เอาเฮ้ยมันทาง เอ้ามันมีทางเดียว อ่าต้องไปทางนั้นด้วย อ่าจะมาก็มา ต้องไปเชิญหน้าสินะมา เอ้า เออ เออ ตาย โดนลุมขนาดนั้น เป็นยังไงวะ มันขวางกูว่าเออ ไอ้ อย่าขวางอย่าขวางวิ่งฝ่าวิ่งฝ่าก็วิ่งตรง วิ่งตรงบอกเลยวิ่งตรง โอ้ย เหมือนจะรอดจากคนนั้นแล้วหรือเปล่า นี่มันจะเป็นทางอันนี้เฉยนะอ้อมไม่เฉย เราก็เดินตรงไปแล้วกัน นะ น่าจะดีที่สุด เดินตรงไปอย่าหยุดอย่าหยุดวิ่งพวกวิ่ง วิ่งไป เอ้ยเสียงมันวิ่งมันวิ่งตาม เอ้ยไปเร็ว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  ไปเลยโอ้มันไกลจังวะ เอ้ยจะถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว มาแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้ว โอเค ตกแมป พาไปไหน ยังไม่จบอีกเหรอ เฮ้ย มันกี่ด่านเนี่ย โอ้โห ด่านน้ำ ไฟ นี่ไง ปึ๊บ โดด โอเค อยู่ในด่าน นี่ไง ปึ๊บ เป็นไง โดดข้ามมาเลย ต้องเก็บกี่อันอะ ยังไงในคนน้ำคนน้ำ โอเค ใจเย็นใจเย็นด่านนี้น่าจะไม่ค่อยมีอะไร โอเค ค่อยไปค่อยไป ยังไงในน้ำเห็นอยู่ ต้องเก็บกี่อันอะ อ๋อ โอ้ยนี่ไงทางออก ทางออกไปอุโมงค์ เจออีกหนึ่งที่ เจออีกหนึ่งอัน โดดโคตรสูง อ้าว นี่ไง ข้ามมาไม่มีอะไร อ้าว นี่ไง มีเลนไหม เออ หมดแล้วนะ หรือว่า มันเปิด ไม่เปิด เออ คือยังไงอ่ะ หาครบแล้วนะ มันกว้างใหญ่จัง ก็ครบแล้วนะ เดี๋ยวกลับไปที่จุดเริ่มต้น เผื่อมันเปิดประตูให้เรา หรือเปล่านี่เดา อ่ะนี่ไงเปิดแล้ว โอเค มีซอกนี้ ขอลองไปซอกนี้ก่อน เอาไปไม่ได้ เหมือนไปที่โล่งมีแสงเหมือนจากภายนอกเลย เออ หมดยัง กี่ด่านแล้วเนี่ย แล้วจะ ฮะ Thank you for being with the early access version โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับ Backroom นะ โอ้โห เป็นไงบ้างกว่าจะผ่านแต่ละด่านนะ อืม โอเคครับว่า สนุกกันไหมโอเค ออกจาก Backroom ได้แล้วเว้ย เจอกันใหม่ครับ ในเกมหน้า ก็